อ้าวอันดีล่ะ ไอ้สนามนี่มันกว้างกว่าบ่วะเฮามาเข้ามาไกลซื่อ แม่นแต่ว่าไอ้ขอบมันได้มาอีกเดะแต่ว่าคล้ายๆว่าเขาเพื่อให้มีพื้นที่แล่นอีหลีตีเส้นติดขอบนี่กว้างนะเนี่ย ตรงกลาง ใส่เลย ใส่เลย
เอาแค่เส้นพอไม่ต้องถอยไปเยอะ กี้ผิดนะลูกเท้าหลักนะลูกเท้าหลักเขาบอกเราว่ายังไง เอาแค่ไปวางเท้าหลักก่อนลูก ที่วางเท้าหลักก่อนเท้าหลัก ห่างไหมห่างไหม ให้ชิดโอเคตีตรงๆนี้นี่ ตรงๆอย่างนี้ แบบนี้ไม่เอานี่ ไม่เอา ไม่เอาต้องตรง โอเคไป ตัวนี้ครับ เก่งด้วยเก่งข้อเท้าด้วยนิกกี้ ตั้งฉากให้เท้าตั้งฉากเตอร์พอเตอร์ซ้ายทีขวาที เอาเหยียบถอยหลังมาแค่เส้นพอ โอเคดีเตอร์เนี่ยมันซ้อนใต้ลูกแล้วโค้ชบอกให้ตรงกลาง มิกกี้ไป มิกกี้ผิดนะเท้าหลักนะ เท้าหลักมิกกี้ผิดนะลูกผิดนะ ผิดนะ ดีขึ้นไปมิกกี้ ผิดเท้าหลักผิด โอเคไป โอเคเท้าหลักยังผิดอยู่นะ เอารองเท้าเสมอชิดที่นี่เลย ชิดกับพื้นเลยแต่ไม่ต้องโดน
เขาเตะอัดอันดีอ่ะ มาดูบอลไม่หันดูบอลเขาเลยเตะอัดหันมาดูเดี๋ยวนี้เขาบอก
หันตูดใส่เตะใส่เลย
มาดูบอลยังไงหันตูดดู เขาเลยเตะอัดเลยเมื่อกี้
เอาแค่ให้ชิดเท้าหลักนะ
แม่
นะนิกกี้ต้องให้ ต้องให้ เท้าลูกเท้าหลัก ให้โดนบอลนิกกี้โดนบอลกระแทกบอล กระแทกบอล เบาๆวางเท้าหลักอย่าลืมเท้าหลักเท้าหลักผิดอีกแล้ว ไป ตามบอลอย่างเดียวมืออย่า มือขึ้นมาที่ระดับราวนมกำหลวม เท้าหลักผิดนะ ถูกไม่ถูกนี่ ตั้งใจนิกกี้ตั้งใจลูกดีๆ ดีนิกกี้ เท้าหลักอย่าลืมเท้าหลักนะลูกถ้าเท้าหลักผิดอะไรมันผิดหมดเลย ลองดูเหนื่อยก็หยุดเหนื่อยก็หยุดเหนื่อยก็หยุด ถ้าเท้าหลักผิดโค้ชจะบอกให้ถ้าเท้าหลักผิด อะไรก็ผิดหมดเลยสิ่งแรกที่ต้องทำเท้าหลักต้องถูก เท้าหลัก เข้าไป เข้าไปอยู่ไปละ
อือหือ โอ้โหจ่ายเบาไว้
ช่วย
เอาไม่มานั่งอ่ะ เนี่ยนั่งตรงเนี้ยพี่อย่านั่งตรงนี้ดินั่งตรงนี้
เป็นไงว่าทำ เครียดเตอร์ เครียด แล้วทำไม ไม่ออกเยอะ มิกกี้นี่
<laughs> ซ้อมต่อแล้วครับโค้ช ซ้อมต่ออีกแล้ว อืม
ไอ้ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ไปบอล บอลแล้ว เอาดอกก็ได้ดอกก็ได้
ถ่ายยังไงนี่กล้องตกลงไปเรื่อยเลยพ่อ
ทำเป็นเสื้อมาบังให้หน่อย
บังตรงไหน
เบอร์10นี่เล่นบ่มองมัวสวยมาก
ฮะ เอาที่เด็ดเจ้าของมาไหม ต้นกล้าที่เด็ดเจ้าของอะ
โอ้ยน้องบ่รู้เว้ย ตอนแรกเขาก็นึกว่าU8มาเล่นกับU10
11ที่มาใหม่อะทรงเล่นดี ทรงยิงดีแต่ว่า เลาติดขอบโพด อีหลีเลาหน้าตัวเดียวจั่งซี้เลาต้องขยับมาอยู่หม้องกลาง เลาไปอยู่ขอบมันยิงยากเห็นบ่ เห็นบ่เลาไปอยู่ติดแต่ขวาโพด เลาหน้าตัวเดียวเลาต้องเข้ามาอยู่หม้องกลางแล้วเพราะว่าเลาส่ำหน้าตัวเดียวเดะตอนนี้เล่น ถ้าไปอยู่ติดขอบมัน ก็ห่างประตูนะให้ยิงยาก
โอ้ที่เด็ดห้องเขาว่ามันอยู่ที่เด็ดU8บ่แม่นที่เด็ดU11 โคตรถอดผู้อื่นออกแต่บ่ถอดนิวตันออก
เนี่ยตั้งกับไอ้เบอร์6นี่ <laughs> ยาวเลย
<coughs> ผู้อื่นเวียนเวียนไปคือถอดออกบ่ได้
แต่อีหลีคันปรับนิดเดียวก็ได้ยิงอีกเดะเอาเบอร์6ขึ้นมาเล่น สูงกว่านี้เอานิวตันขึ้นมาเล่นตรงกลาง แต่ว่าคันเอาเลาไปเล่นหลัง มันก็ช่วยได้ในเกมรับขึ้น เพราะว่าหน้ามันเบอร์11น่ะยิงดีแต่ว่าแกหาพื้นที่บ่เก่ง มันก็เลยต้องหาคนส่งให้แกให้ฮอดให้ได้แต่ว่าเบอร์10อะมันส่งบ่ฮอดแกจักเที่ยแกเลยดร็อปไป มันประสานเว้าง่ายๆมันประสานงานกันบ่ดีอะ ถ้าเปลี่ยนหน้าตัวใหม่เข้ามามันสิเล่นดีขึ้นเลย
สองเท้าเลยใช้เท้าซ้ายก่อนก็ได้ เก่งปลายเท้าลูก
แต่ว่า11น่ะก็เล่นดีกว่าซุคนที่ลงมา แต่ว่าอะคาเดมี่ก็จั่งซี้ล่ะก็ต้องให้ทุกคนได้เล่นดีกว่าก็ซั้นก็สิเป็นคือลูกเราแต่กี้นะ
แม่นก็ต้องเวียนกันจั่งซี้ล่ะบ่ว่าดอก แต่ว่าถอดตัวหลักออกก็คือต้องเวียนถอด ออกพร้อมกันหมด
อ่า เนี่ยจั่งซี้ มันเป็นคุณภาพเด้อคุณภาพบอลคือมันบ่ต้องซ้ำแล้วนะอีหลีจ่ายมาขนาดนี้มันต้องเที่ยแรกเลย โตเบอร์6น่ะแกเล่นสูงอะถูกแล้วล่ะ เพราะว่าแกเล่นรับบ่ส่ำนิวตันซ้ำเราว่า แต่ว่า ต้องหาตัวมาคู่แกแกจะเล่นได้ดีขึ้นนะแกจะใส่ลูกยิงไกลแกได้ดีขึ้นแต่ว่าให้แกโดดเดี่ยวโพดหลายมัน บ่ได้ เนี่ยเห็นบ่พอ
ถ้าเราอยู่ผู้เดียวบ่มีคนส่ง
แกบ่เหมาะเป็นตัวกลางที่ยืนโดดเดี่ยวนะแกเหมาะเป็นตัวใต้กองหน้าที่รอแถวสองนะแกยิงดีเราว่าเบอร์6 เนี่ยอีหลี
น่ะไม่ใช่ ป้าป้าป้าเด้อโอ้ที่เด็ดยูแปด
ให้ตัน ให้นิวตันง่ายๆ เบิ้ลง่ายๆน่ะเห็นบ่ พอนิวตันเฮ็ดให้แกเล่นง่ายขึ้นเลย คือ ถ้าอยากได้สกอร์เอาสองคนนี้ยืนใกล้ๆกันนะ
แม่นจ้ะจับคู่กันคู่กลางนะ
แต่ว่าพอเอายืนใกล้กันแม่งหลังหัว
แม่น
<laughs> ก็เลยต้อง
บ่มีคนซ้อน
ก็เลยต้องหาวิธี แบบว่าเอาตัวใดตัวหนึ่งลงไปชั่วขณะ ยามอยากได้สกอร์ต้องเอาเขาเอาขึ้นมาคู่ อีหลีน่ะตอนเวลาซ้อมมันเล่นดีเพราะว่ามันมีอ้ายที่อยู่หลังเดะแล้วนิวตันขึ้นมาคู่เลาโดยแบบ ประจำอยู่แล้วนะ
เราสิมักคู่กันดอกเราเห็นกัน
อืม แต่ว่าก็บ่มีกองหน้าแท้ๆเดะ
บ่ยังบ่เห็นแต่ว่าเบอร์11เอามาฝึกมาก็ มาให้เราแล่นคือครูอั๋นสอนเราได้เลยเดะล่ะ
ได้เลาติดขอบโพดเพราะว่าเด็กน้อย มันก็คือลูกเราล่ะมันสิยืนอยู่หม้องที่เจ้าของคิดว่าปลอดภัยนะ มันบ่อยากยืนในวงล้อมศัตรู
เที่ยหมู่ส่งมาให้ก็สิคิดจั่งซั้น